สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ มาถึงแล้วครับมาถึงแล้วกับสถานที่ทำการแสดงคืนนี้ครับ ที่เทศบาลโคกจานนะครับ สถานที่แห่งนี้ครับ สาวน้อยเคยมาทำการแสดงแล้วครับนี่ครับ สถานที่แห่งนี้นะครับ เคยมาลงแล้วรอบหนึ่งตอนนั้นถ้าจำบ่ผิดคือซีบีมารับพ่อแหลมอยู่หลังเวทีไปจุดบั้งไฟนะครับ สถานที่ตรงนี้แหละครับผม เนี่ยครับ สถานที่ทำการแสดงวันนี้นะครับ บรรยากาศเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ลงทำการแสดงคืนนี้มองนี้แล้วครับ เนี่ยนี่ด้านหลังเวทีพี่น้อง ด้านหลังเวทีนะครับทำการแสดงคืนนี้เลยครับณจุดนี้นะครับ เดี๋ยวซีบีสิไปวนรถกลับมาครับ เดี๋ยวมาติดตามซีบีมาถึงแล้วครับพี่น้องครับ มาถึงแล้วนะครับ เมื่อคืนนี้เป็นคิวงานของปฐมครับ โอ้ขยะหลาย ทีมงานเทศบาลเพิ่งกำลังเก็บขยะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราไปเว้ากับเพื่อนก่อนนะ ไปคุยกับเพื่อนก่อนสวัสดีครับ
ครับผม
ครับผม
อันนี้ไลฟ์สดดินี่
ถ่ายคลิปครับ
โอเคสาวน้อยวันนี้แน่นครับผม
แมนบ่
คนแน่นเปี้ยมันขึ้นนี่มันขึ้นนี่
มุง ปฐมบ่
ผสมแน่นเงี้ย
คนหลายบ่
หลายครับ
โอ้ขอให้สาวหน่อยคนหลายๆเด้อ
อ่ะนี่ฮะจะสัมภาษณ์ที่นี่แน่
ครับ
นี่แฟนคลับเพื่อนนี่แฟนคลับสาวน้อยอุ้งยิงไงแล้ว
เด้ ไปครับสาวหน่อยติ
ตามมาจากไหนตามมาจากคุกแล่น
โอ้บ่
น้องมุนมาดนู่นแล้ว
พุ่น
จากน้องมุ่นนาคคนละ
มาเหมาเก็บขยะเพิ่นบ่นี่
ครับ
โอ้เอาให้แป้นในเด้อรถสิได้แล่นเข้ามาง่ายๆครับ
บอกรถสาวน้อยจะเฝ้าเขาไปเหยียบเด้อ
งานเพิ่นมีจักมือ
สี่มันนี่เป็นสุดท้าย
มือนี้มันได้สองมือแรกเป็นหยัง
ท็อปวันคืนแรกท็อปวันคืนสองก็ปฐมคืนสามก็สาวน้อยสามคืน
ท็อปวัน อืม อ๋อมีสามคืนแต่งานมีสี่มือ
หนูวิเรามีอย่างดอกมือสุดท้าย
อ๋อนี่ครับ ทีมงานมันกำลังเก็บขยะครับ แต่ว่าเดี๋ยวรถสาวน้อยเฮาสิแอบไปทั้งพุ่นก่อนนะครับ
อืม
แล้วก็
ให้จอดแต่พูดก่อนเพราะพี่ขยะอย่าเฝ้าเข้ามานี่เข้ามานี่เหยียบแตกหมด
โอ้ ครับ ครับ
กดแตกหลาย
คลิปนี้ก็ฝากถึงคาราวานนะครับ ของคอนวอยเฮานะครับ จอดด้านข้างก่อนเด้อเพิ่นขอเก็บขยะเก็บขวดก่อนครับ
เขาเคลียร์เขาเคลียร์ในพื้นที่ก่อน
เพิ่นขอเคลียร์พื้นที่ก่อน
รถสาวน้อยจะได้นอนพักผ่อนได้
ครับ
จะได้นอนพักผ่อนได้
ครับครับเอาเก็บขยะก่อนเนาะ
นี่ใส่รูปนี่เด้อ
มือแรงครับ สถานที่ตรงนี้แล้วครับ เมื่อคืนนี่ก็ได้ข่าวว่าปฐมคนหลายปฐมก็เพิ่งขับออกไปสวนกันกับสาวน้อยวงหนึงนี่
ประมาณพันห้า
พันหาบ่
กะกะเอา
กะเอาเนาะ
ครับ
สายตาเนาะ
ประมาณพันห้าร้อยบาทนะพันห้าร้อยคน
พันห้าร้อยคน โอ้ มื้อนี้ก็สิเป็นของทีมงานสาวน้อยครับ ว่าสิจุ คนในสถานโอ้ ลูกน้องมาหลายแท้
นี่แฟนคลับทั้งนั้นเลยแฟนคลับสาวน้อย
แฟนคลับสาวน้อยอะไร
ฟ้าวเก็บบักลาฟ้าวเก็บ
เตรียมสารมาปูแล้วบอกจะฟ้าปูเก็บขยะก่อนว่าตลอด
เก็บขยะก่อน
เออฟ้าวเก็บฟ้าวเก็บ เดี๋ยวรถเพิ่นมาเลยดิ
เดี๋ยวจะเตรียมถุงดำไว้ให้
ครับ
ถุงหมอลำ
ครับไว้ใส่ขยะเนาะ
แมน
ครับ โอ้ทางพุ่นเพิ่นก็มีการแข่งขันตำส้มตำครับ ตำส้มตำนะครับ แข่งขันกัน ทางเทศบาลครับ หน้างานสุดยอดครับพี่น้องครับ มาเด้อมาเด้อพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเฮา สุดเท่านั้นแหละสถานที่มื้อนี้
ดังแล้วพี่น้องเพิ่นเพิ่นบ้านแล้ว
อ่า เพิ่นดีใจตัวเพิ่นได้ออก YouTube
นี่หัวหน้าแหลมผมนี่
หัวหน้าแหลมเนาะ
แมนเพิ่นได้ออกยูทูบ
ไปเบิ่งเจ้าของเด้อบัดนี้เด้อ คนเบิ่งทั่วโลกทั่วไทยเลย
บอกว่าถามบ้านเพิ่นได้เพิ่นอยู่ไส
บ้านอยู่ไส
บ้านอยู่แถวบุรีรัมย์ครับ
โอ้คือจังได๋มาใกล้
มา สาวเป็นแฟนคลับ
สาวน้อย
สาวน้อยบัดแข้งนี่นะ
อ๋อ โอ้
แฟนคลับเพิ่น
ครับก็เลยได้มาตามเนาะ
เลยเลยมาตาม
ห้องน้ำอยู่ไสล่ะพ่อ
ของน้ำนี่เด้
โอ้นั่นบ่เออ
ครับผม
จำได้อยู่แต่ ฤดูกาลก่อนผึ่งเดมาเล่นอยู่นี่อยู่ แต่ว่าตั้งเวทีอยู่พุ่น
ให้ออกคลิปหลายๆเลยเด้อ
ตั้งเวทีอยู่ข้างห้องน้ำเลยรอบก่อน
ให้ออกคลิปแน่ๆ
ครับ
เต็มคนกำลัง คนกำลังมาเก็บกัน ออกดังๆเนี่ย
ครับ ดังแท้ละ
ดังๆเนี่ย
ครับ เอาพี่น้อง
ไปกับทีมงานแสงไฟประดับ
บ่
ไฟประดับนี่แหละครับ
โอ้ ครับผมครับผม เอาเดี๋ยวเซบีไปอาบน้ำกันครับ จะได้ออกไปทำธุระเด้ สวัสดีครับ คลิปต่อเนื่องครับผมให้มาเบิ่งสถานที่ทำการแสดงคืนนี้ครับพี่น้องครับ นี่นะครับ สถานที่ทำการแสดงนะครับ มือแรกนี่ครับ พี่น้องครับ โอ้ได้ข่าวว่าเมื่อคืนนี้ปฐมค้นกะอัญะนะครับ สถานที่แห่งนี้แหละครับ เอามาติดตามครับพี่น้องครับ ว่า คืนนี้คืนที่ที่เท่าไหร่บ่ฮู้ครับนี่สาวน้อย แต่ว่าสาวน้อยได้มาเล่นต่อจากปฐมนะครับ อยู่หลังเทศบาลโคกจานนะครับ บ้านโคกจานครับอ่าอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ จังหวัดศรีสะเกษพี่น้องเอ้ยมือแรงครับทุนรถเข้ามาหอดแล้วครับ พี่น้องครับรถวิธีมาถึงแล้วครับ เสี่ยบี้ได้มารายงานข่าวครับ เพราะว่าเอ่อทางไอ้กันชัยครับไปบ้านอีหลาครับรวมถึงสำนักข่าวหลายๆช่องครับ ยังมาบ่ถึงครับเสี่ยบี้มาถึงก่อนครับเสี่ยบี้เลยมารายงานก่อนครับ พี่น้องครับนี่ครับ บรรยากาศ ตอนพี่ตอนน้องครับนะรถรถไอไฟประดับครับมาถึงแล้วครับคุณครับ รถของพญานายเจก้อนแล้วครับ มาถึงแล้วครับ พี่น้องครับ ทีมงานสาวน้อยมาถึงแล้วหนึ่งคันนะครับ มาหอดแล้วมาหอดแล้วทางเจ้าหน้าที่เพิ่นก็กำลังเก็บขยะอยู่ครับนี่ครับ เก็บขยงขยะอยู่ครับพี่น้องครับ
วันนี้สุดยอดนะครับน้ำอ้อยคั้นสดๆนะครับ
บรรยากาศสดๆครับพี่น้องครับณเวลานี้ครับสิบโมงกว่าๆครับพี่น้องครับ บรรยากาศหน้างานนะครับ สถานที่กว้างขวางสุดยอดจากเทศบาลโคกจานครับพี่น้องครับ แดดอีหลีครับพี่น้องฮ้อนเปรี้ยงๆนะครับกำลังเก็บขยะอยู่ครับ
โคกหนองนาโมเดลบ้านหนองนาโมเดลโคกจานนะครับอยู่ที่บ้านตกสามัคคีอยู่ริมถนนนี่นะครับสายอุทุมพรกับการสูงให้ความร่วมมือ ตลอดนะครับเมื่อคืนนี้ก็มาร่วมกิจกรรมนะครับโคกหนองนาโมเดลนะครับ หมู่หนึ่งหมู่สอง
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสาวน้อยครับทำการแสดงคืนนี้ครับพี่น้องครับ ปุ่นเจก้อนลงล่ะรายงานข่าว เจก้อนลงรถแล้ว
ต้องการน้ำอ้อยสดนะครับ
แดดฮ้อนขนาดครับพี่น้องกลางคืนผัดหนาว
ยกยกยกโต๊ะขึ้นมาอีก
กลางเว้นฮ้อน
ท่านจะได้เห็นชัดๆนะครับ ว่าเป็นไงนะครับ ลีลาสุดยอดไหมยกยก นี่ก็ได้นี่นี่ขอเอาขนาดนี้เลยครับ ตอนนี้ทุกหมู่บ้านนะครับนำอุปกรณ์ทุกครัว กรรมการจะได้เห็นชัดๆนะ ก็ใส่ใส่ถุงมือเพราะ วันนี้กรรมการท่านที่ปรึกษา
สุดยอดครับพี่น้องครับ เอ้า คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้แล้วกันพี่น้องครับ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ โอ้ ข้างหลังบรรยากาศดีอีกแล้ว ถึงใจพอแหลมอีกแล้วสิดเบสสิดเบส ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อดันให้ถึงแสน subscribe ครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เนาะบ่สั้นบ่ยาวครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ